ก็เป็น
ลูกที่หกอะครับ
เป็นโรงเรียนนานาชาตินะคะสำหรับ
โรงเรียนนานาชาตินะ
ทีมพัฒนาไทเกอร์
มาออกสตาร์ทมาแล้วครับ สูสีคู่ขี้ครับตอนนี้ครับดูจากตรงนี้ทั้งลูกหนึ่งลูกห้านะครับ ลูกสาม
ลูกเจ็ดด้วยนะคะ
ครับ ลูกเจ็ดกับลูกหนึ่งครับเป็นไงครับ
ตอนนี้เป็นลูกที่ห้ากับลูกที่เจ็ดนะคะใกล้เคียงกัน
ลูกที่ห้ากับเจ็ดครับ โอ้ลูกที่หนึ่ง เวลาดีดตัวมาดีกว่านะครับเนี่ยโอ้โหสูสีคู่ขี้ครับ ดูไม่ออกครับตอนนี้ครับลูกที่เจ็ดลูกที่ห้าลูกที่สามลูกที่หนึ่งหนึ่งสามห้าเจ็ดแต่ว่าดูจากนี้ลูกที่ห้าครับกำลัง นะครับสโตกเข้าไปครับ
ลูกที่สามก็
โอ้ จ้วงโอ้เป็นไงครับ แหมดูดูจากลูกที่ห้าแน่นอนครับเอาลูกสามเป็นไง
สูสีจริงๆค่ะ ลูกที่สามเป็นลูกที่สามนะคะ
โอ้ลูกสามแตกขอบก่อนนะครับก็เป็น พงษ์ปนดไตรทานะครับจาก Royal Thai Air ทำเวลา ห้าสิบหกจุดเก้าสี่ ครับ ลูกที่มาฮีทที่แปดกันบ้างนะครับ เดี๋ยวดูว่าถ้ามีนักกีฬาทีมชาติน้องเพียงขวัญเสริมได้เลยนะครับในฮีทที่แปดนะครับ ลูกที่หนึ่งครับเป็นณภัทรนุชนวลครับลูกที่สองเป็นธีรัตน์ คัดคณำพรลูกที่สามโรจน์วัชระมห